วันนี้หิม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หิมะตกไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็จะนั่งดื่มกาแฟแล้วก็ นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ นั่งมองหิมะตกนี่แหละค่ะ นั่งมองไปเรื่อยๆ ดื่มกาแฟดำ ดื่มกาแฟดำแล้วก็นั่งมองหิมะไปวันนี้ แล้วก็มีขนมพาย กินกับขนมพายนี่แหละ เหมือนจะเป็น พายเรียกว่าพายุหิมะแล้วก็แล้วกันเนาะ จะมีเสียงลมนิดๆ เสียงลมจะดังคืนๆนะคะ ก็จะนั่ง ชมหิมะไปนี่แหละค่ะ หนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้จริงๆอุณหภูมิอยู่ที่ติดลบแค่5องศานะคะ แต่เพียงแค่ว่ามันมีความกดอากาศจากวันก่อนมาเนาะ มันก็ทำให้ความเย็นสะสม เมื่อเช้าก็ตกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นรอบบ่ายนะคะ รอบบ่าย ตอนนี้เพิ่งตกมาได้แค่ยังไม่ถึง10นาทีเลยนะคะเนี่ย ยังไม่ถึง10นาทีแต่ก็เยอะ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้หน้าต่างอยู่ด้านหน้านะคะ แต่บ้านพี่ซอนี่จะมีหน้าต่างอยู่2ฝั่งนะคะ อยู่หน้าบ้านแล้วก็อยู่ ข้างบ้านนะคะ จะมีอยู่ ที่มองออกไปข้างนอกได้ จะมีอยู่3ที่นะคะ ข้างข้างก็คือจะมีฝั่งที่ เป็นห้องคอมแล้วก็ห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี่ไม่ค่อยได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปดูทางโน้น เพราะว่าทำเป็นราวตากผ้านะ ก็จะมองประมาณนี้ อันนี้ก็คือมองลอดผ่าน จะมีกระจกกั้นอีก2ชั้นนะคะเนี่ย แต่ก็จะได้อาจจะได้ยินเสียงกึ่งๆด้วยนะคะ นิดๆ เพราะว่าเป็นเสียงลมตีกระจกนะคะ ลมตีกระจกมาโดนกับขอบกระจกอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นสวนหย่อมของ เจ้าของโบสถ์อยู่ข้างบ้านจะมีโบสถ์นะคะ ก็จะอยู่ตรงเนี้ย หนาวๆวันนี้ช่วงกักตัวด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ก็อยู่บ้านนั่งดื่มกาแฟไปก่อนเนาะ นั่งมองหิมะแล้วกัน นั่งมองหิมะไปเรื่อยๆ อยู่ในบ้านก็ไม่หนาว แต่ออกไปข้างนอกนี้หนาวมากเลย ก็จะมีรถวิ่งผ่านอยู่นะคะ หน้าบ้านพี่ซอก็มีรถวิ่งผ่านอยู่ กาแฟอุ่นๆนี่ช่วยได้นะคะ หรือไม่ก็ บางคนก็ชอบดื่มชา ที่เกาหลีก็มีชาเก๊กฮวยก็โอเคนะ ก็อร่อยดี หรือไม่ก็เป็นชาพวก ผลไม้ป่าอะไรประมาณเนี้ย ชาลูกหม่อนก็อร่อยนะคะ หรือลูกโอดี้อะไรพวกนี้ก็อร่อยดีค่ะ หรือไม่ก็ชาเขียว ชาเขียวก็อร่อย หน้าหนาวก็จะดื่มประมาณนี้นะคะ แต่พี่ Seo นี่ ชอบดื่มกาแฟดำมากกว่า ก็บางทีเวลาขับรถนี่ดื่มกาแฟดำนี่สัก ดื่มเป็นลิตรเลยนะคะ ดื่มกาแฟดำ นั่งมองไปแล้วก็เห็นหิมะก็นึกถึงเนาะ เนี่ยจริงๆอยากฟังเพลง ของนักร้องลูกทุ่งชาวเกาหลีนะคะ ชื่อเพลงว่ารักครั้งแรก ชอบมากเลย พอหิมะตกทีไรนี่ก็ชอบนั่งฟังหรือไม่ก็เปิดเพลงเนี้ย เปิดเพลงนี้ฟัง คือมันสนุกดีอ่ะ มันจะขึ้นต้นด้วยว่า ช่ออึมพลนึ่นซุนกัน ก็คือหมายถึงว่าเราเจอกันครั้งแรกเลย จริงๆในมิวสิกนี่จะสวยมากเลย คือ แต่ผู้หญิงเนี่ยมิวสิกวิดีโอนะนางเอกมิวสิกเนี่ยจะเป็นใบ้นะคะ แต่เขาก็มีความทรงจำดีๆให้กับ รักแรกของเขา ผู้ชายคนนี้ก็จำได้ ก็รู้สึกชอบกันจริงๆก็คือแบบ ถ้าพูดถึงว่าเนื้อหาของเพลง ชอบเนื้อหาของเพลง หรือว่าชอบมิวสิก จริงๆชอบทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็ดูบ่อยมากเลย พี่ Seo มาอยู่ที่นี่ 14 ปีแล้ว ก็ยังดูตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะคะ ไม่ได้ดูที่เขาทำมาใหม่นะ ดูตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกเลยของนักร้องคนนี้นะคะ ถ้าบ้านเราเปรียบเทียบได้ก็น่าจะเป็นคุณจินตราพูนลาภ ก็คือราชินีลูกทุ่งเลยนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นักร้องคนนี้แบบ เสียงนี่จริงๆเลยมหัศจรรย์มากชอบ <chuckles> ก็จะประมาณนี้ถ้าสมมติว่าวันที่หิมะตกนะคะ ก็จะเปิดเพลง ของนักร้องคนนี้ฟังแล้วก็นั่งดื่มกาแฟอุ่นๆร้อนๆนะคะ ตอนนี้ก็หิมะก็ยังตกต่อเนื่องอยู่นะคะ จริงๆก็ ประมาณสัก จริงๆอันนี้ อัดมาแค่8นาที ก็จะประมาณ อันนี้เป็นต้นลูกพลับนะคะ ต้นลูกพลับเนี่ย อันนี้คือต้นลูกพลับ ลูกพลับ ภาษาเกาหลีก็คือทันกามนะคะ ทันกามคือลูกพลับนะคะ ก็อร่อยดี ที่ Seo ชอบที่มันแห้ง แล้วที่ตากแห้งนะคะ ชอบมากเลย แต่ลูกสดๆนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่นะคะ วันนี้เอ๊ะไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา จริงๆก็จะมีมอเตอร์ไซค์นี่เขาเอาไว้ส่งของส่งกับข้าวส่งด่วนอะไรประมาณเนี้ย บ้านเราก็น่าจะเป็นวิ่งแก๊ปเนาะหรือวิ่งแบบไปส่งของเร็วๆอะไรประมาณเนี้ย เกาหลีก็จะมีแต่ไม่พลุกพล่านนะคะ จะอยู่เฉพาะในช่วงซอยจะไม่มอเตอร์ไซค์นี่จะไม่ขึ้นถนนใหญ่ มอเตอร์ไซค์ของเกาหลี ก็ปลอดภัยดีนะคะ ไม่ใช่กดผิด ก็ตอนนี้ก็กำลังดื่มกาแฟอยู่นะคะ กำลังดื่มกาแฟอยู่ นะคะ แฟนเข้ามากวนรู้ ว่ากำลังนั่ง อัดคลิปวิดีโอนี่ชอบมากวนจริงๆเลยนะ ก็จะประมาณนี้ อยู่ด้วยกันสองเฒ่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็แมวตัวหนึ่งแมวนาบีตัวหนึ่ง แล้วก็หนูแฮมสเตอร์2ตัว ที่บ้านมีสมาชิกแค่นี้ค่ะ นั่งมองหิมะไปแล้วก็ ดื่มกาแฟไปเนาะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นในช่วงกักตัวรอบที่3นะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ มีคนลืมมีคนบอกว่าพูดภาษาเกาหลีให้ฟังหน่อยโอเค 안녕하세요. 시청해 주셔서 너무나 감사합니다. ก็คือกำลังจะอินซาเลยนะคะก็คือบอกลาเลย 지금은 커피 블랙 커피 한 잔 마시고 있습니다. 아메리카노예요. 하고 아메리카노과 커피 파이, 땅콩의 파이, 콩가루의 파이. 아주 맛있습니다. 시청해 주셔서 너무나 감사합니다. 안녕히 계세요. 다음 편 또 만나요. 안녕.